มูฮาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับ UshiVaca อีกแล้วนะครับ ตุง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 ไปเลยล่ะวันนี้นะครับก็วันนี้ก็มาเป็นพ่อมดนะครับตัวน้อยน้อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าหน้าอกใหญ่มาก <laughs> นะครับแล้วก็มากับล่ามแปลภาษามักเกิลนะครับเชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนไอโบเคนิชิวะกาแล็กซี่สมาร์กี้จะทุกคนมาแล้
เย
ว
้นะฮะก็วันนี้ก็ น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะว่า อุชิจะมาทำอะไรนะครับก็อุชิก็จะมาทำ แบบทดสอบนะครับของเว็บ Wizarding World นะครับในหัวข้อของการเลือกบ้านนะครับ ทำไมถึงอุชิถึงอัดคลิปนี้
อืมอืม
<laughs> เพราะว่าอุชิจะเก็บของสะสมนะครับ harrypotter เนาะแล้วอุชิแบบไหนๆก็จะเก็บสะสมแล้วก็อยากเลือกบ้านเป็นแบบจริงๆจังๆนะครับใช่นะก็เลยมาทำเว็บนี้กันนะครับ แต่อุชิขอบอกไว้ก่อนว่าอุชิเคยทำเว็บนี้ไปแล้วนะแล้วก็เคยทำแบบสอบถามจากที่อื่นๆด้วยนะครับจากเว็บเด็กดีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ โดยครั้งก่อนๆเนี่ยอุชิก็จะได้เป็นเรเวนคอร์นะครับแล้วก็เมลหลักที่อุชิเคยทำใน Wizarding World เนี่ยก็จะอยู่บ้าน Hufflepuff นะครับ วันนี้ก็จะมาดูกันว่า อุชิเนี่ยได้อยู่บ้านไหนเนาะโดยในเว็บนี้เนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับก็เลยเอา มักเกิลนะครับมาแปลภาษานะครับให้อุชิฟังนะครับ
อืมอืม
<laughs> โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับให้โบไปอยู่คุกอัสคาบันนะครับทุกคน
หยุดนะ ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอโอเคเลยโอเคเลย
ผมน่ะมันสาวบ้านเหลืองฮัฟเฟิลพัฟน่ะ
บ้านเหลือง ก็ไม่ได้อยากอยู่บ้านเดียวเท่าไหร่แต่ว่าใจโอชิมันไปอยู่บ้านฮัฟเฟิลพัฟไปแล้วอ่ะ
เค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 
เคเคเคเริ่มกันเลยดีกว่า มันอ่านว่าอะไรฮะ Discover your Hogwarts House นะครับ
Discover your Hogwarts house ก็คือเรามาค้นหาบ้านฮอกวอตส์ของคุณกันดีกว่า Get sort now ไปกันเลย
Yeah ไปกันเลยนะครับ โอเคเน็ตกากนิดนึงทุกคน
<laughs>
<laughs> คำถามแรกนะครับ Moon or Star should one to continue เขาบอกว่าให้เลือกพระจันทร์หรือดาวนะครับ
อืม ได้
คือเขาเลือกแบบไม่มีเหตุผลเลยเหรอ
เอาที่เราชอบเอาที่เราชอบ
เฮ้ยแต่ว่าฉันชอบสีพื้นหลังตรงนี้นะด้านซ้ายเนี่ย
อืม
แต่แบบ
เขาให้เลือกพระจันทร์กับดาว
<laughs> เลือกดาว
โอเค
If you were attending Hogwarts which pet would you choose to take with you อ๋อเขาบอกให้เลือกสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
ก็คือ ถ้าคุณไปที่ฮอกวอตส์น่ะ
อืม
คุณจะเอาสัตว์เลี้ยงตัวไหนไปด้วยก็จะมี cats ก็คือแมว toad ก็คือคางคก
อ่า
owls ก็คือนกฮูก
ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ
ไม่มีเขาไม่เอาวัวเข้าฮอกวอตส์หรอกนะ
เฮ้ยรู้ได้ไง อืมน่าจะเป็นนกแหละ
เฮ้ย
ฉันว่า นกอุชิชอบ แล้วก็ if you were อ๋อพันนกเหรอ
ใช่
นี่อะไรอ่ะอันแรกเป็น
อันนี้เป็น
บรานบานโอ
บาร์ เป็นบาร์ เป็นทาวนี่
ทอนนี่ทอนนี่โอสโนวี
เป็นสโนวี่นกฮูกหิมะ
อันนี้พันธุ์เฮดวิกใช่ไหมพันธุ์เดียว harrypotter เลี้ยงเนาะ
ใช่
อันนี้
แล้วก็เป็นสครีช
สควีต นี่สควีตมันหล่อเท่ว่ะ
นี่ว่ะ
เออ
เฮ้ยนกฮูกอันนี้ดูมีความรู้ดูเป็นคุณปู่นกฮูก
นกนกคุกในนี้ปะในอะไรบิวอะไรนะ ไอซลีบิวตี้อ่ะ
เอางั้นเลยนะ
เคยได้เจอแต่ว่าส่วนตัวอุชิชอบตัวนี้ว่ามันน่ารักดี
เออ
ชื่อเล็ก
ตาโตตาโต
Which of the following would you most hate people to call you
อันไหนที่
เหมือน อ่า
คนที่เกลียดอะ เรียก ประมาณว่ามองเรายังไง
มองเรายังไงใช่ไหม
เออ เรียกเราว่ายังไงแบบคนที่แบบ most hate people อะก็คือคนที่เกลียดมากๆอะ
อ่า
เรียก
อันแรกก็คือเหมือนบอกเราว่าเป็นคน ignore และไม่สนใจอะไรเลยใช่ไหม
ignorant แบบ ไม่สนใจอะไรเลยอืม
อ่า
เอ่อผมบอกก่อนว่าผม ไม่เก่งอังกฤษเท่าไรนะครับผมยังไงก็ถ้าแปลผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ
อืม
Selfish ก็คือเห็นแก่ตัว
ขายปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ขายปลา
เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวคำนี้อุชิก็รู้แต่อุชิจะเล่นมุกเฉยๆ
เห็นแก่ตัว
<laughs> เห็นแก่ตัวอุชิไม่เห็นแก่ตัวนะอุชิใจแลกใจเลยนะสำหรับอุชิ
เออ
ordinary เหรอ แปลว่าอะไรอ่ะ
Ordinary
เอาล่ะ <laughs> เอาล่ะ
เอาล่ะ มันถ้าปกติอะมันจะเป็นแบบแปลว่าธรรมดาพื้นๆบ้านๆอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
หน้าบ้านๆเหรอไม่ใช่
เออ
cowardly เหรอ cowardly
Poorly แปลว่าขี้ขลาด
โอ้ยฉัน
ใจเสาะตาหาว
โอ้โหอย่างฉันเนี่ยนะขี้ขลาดฉันจะสู้ฉันว่าเขาน่าจะมองฉันเป็นพวก
อืม
ignorant มากกว่า
อืม
พวกไม่สนใจอะไร
ไปเลย select โอ้โฮยาวมาก
โอ้ยาวมาก
One of your housemates has cheated in a Hogwarts exam by using self-spelling quill.
อืม
Now แปลว่าเพื่อนในบ้านในฮอกวอตส์อะ โกงข้อสอบโดยใช้ปากกาที่เขียนเอง
อ่าฮะ
Now he has come top of the class in charms beating you into second place ก็คือเขาอะขึ้นเป็นที่หนึ่ง
อืม
ชนะเรา ให้เราลงมาที่สอง Professor Flitwick is suspicious of what happened Professor เนี่ยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า
He draws you to one side after his lesson and asks you whether or not your classmate used a forbidden quill. What do you do? ก็คือเขาไอ้ศาสตราจารย์เนี่ยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยมาถามเราว่าเพื่อนคนเนี้ยเขาทำอะไรไปบ้างแล้วเราจะตอบว่ายังไงตอบ
อ่า
professor ว่ายังไง
อ่ะก็เดี๋ยวชี้ความรู้นิดนึงเนาะศาสตราจารย์ฟริดวิกเนี่ยก็คือศาสตราจารย์ที่สอนนะครับวิงการเดียมเลโวซาในภาคแรกเนาะเป็นศาสตราจารย์คนแคระครับในภาคแรกที่ตัวเล็กๆนะครับรวมถึงเขาจะเปลี่ยนนักแสดงนะครับในภาคหลังๆก็คือศาสตราจารย์ที่เป็นเอลฟ์เอ้ยไม่ใช่เป็นเอลฟ์ที่เป็นคนแคระนะครับที่เป็นผมทรงกะลาครอบเนาะนั่นคือ
อ่า
ศาสตราจารย์ฟริดวิกนะครับ
Flitwick
อ่ะ
อันนี้เขาบอกว่า
มาถึงคำแรกกัน
Tell Professor Flitwick the truth ก็คือพูดความจริงกับอาจารย์ Flitwick ไป
อืม
ไปสั้นๆเพราะว่ามองไม่เห็น
by cheating to win by cheating ซูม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 ได้ปะวะ
อ่า ซูมได้ไหมซูมได้ไหม
ซูมซูมได้อยู่มั้ง
เออเออได้อยู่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 
เห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังนะ Tell Professor Flitwick to truth if your classmate is prepared to win by cheating he deserves to be found out
โอเค อืม อืม
also as you are อะไรนะ both เหรอ both in the same
Both House
house and any points he lost will be legion
Regain
ดีเกนเหรออ๋อโอเค
เออ Regain
ดีเกม by you for coming first in his place แปลว่าอะไรครับ <laughs>
ก็คือเขาบอกว่าบอกความจริงกับศาสตราจารย์ Flitwick ไปนะครับแล้วก็ว่าไอ้เพื่อนของเราเนี่ยโกง
อืมอืม อืม
นะครับแล้วก็แบบว่า feel ประมาณว่าขอให้อาจารย์อะเอาคะแนนคืนเพราะว่าเราขึ้นเป็นที่หนึ่งแทนอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
คือบอกความจริงแล้วก็ให้เราขึ้นเป็นที่หนึ่งแทนโอเค
ใช่ อ่ะอันที่สอง
ข้อต่อไปนะครับเป็น you would not wait to be asked to tell Professor Flitwick the truth if you knew that somebody was using a อะไรอะ
Forbidden
forbidden quill you would tell the teacher before the exam started
ก็คือ เราอะเหมือนกับว่ารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเออคนเนี้ยจะโกงเราก็แบบว่า ไม่รอ ไม่รอให้เขาถามอะเราพุ่งเข้าไปบอกเขาก่อนเลยก่อนที่ข้อสอบจะเริ่ม อืมบอกว่าเออเนี่ยอีเนี่ยจะโกงนะ
อ่า ออกตัวอย่างเงี้ย
ใช่อีเนี่ยจะโกงนะอาจารย์
ออกตัว อ่า
เอออาจารย์เช็กปากกามันด้วยอะไรเงี้ย
โหอันนี้ดูแรงมากแล้วออกตัวแรงมากเลย <laughs> ไม่ไม่น่าไม่น่าใช่เราอันเนี้ยไม่น่าใช่เราอ่ะเก็บข้อที่หนึ่งไว้ก่อน
อืมออกตัวแรงออกตัวแรง
โอเคข้อที่สอง Lie and say you don't know but hope that somebody else tells Professor Flitwick the truth.
เขาบอกว่าข้อนี้ก็คือโกหกแล้วก็บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่หวังว่าจะมีคนไปบอก
อืม
Professor
อืม
เรื่องนั้น
อืม
บอกจะมีคนหวังว่าจะมีคนแบบเออไปบอกแทนเราอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยคนนี้มันโกงอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ เลือกที่จะแบบไม่สนใจไปดีกว่า
อันนี้ อันนี้ดูเป็นอุชินะ <laughs> อุชิแบบเป็นคนที่ไม่กล้าบอกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันกลัวแบบ
อืม
มันจะจงมันจะดูแบบอันนั้นเกินไป ต่อไปเป็น Tell Professor Flitwick that he อะไรนะ out
ออส
ought the ought to ask your classmate and resolve to tell your classmate that if he doesn't tell the truth you will
อา ก็คือให้ Professor Flitwick อะไปถามเพื่อนคนนั้นตรงๆ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนั้นอะไม่พูดความจริงเราก็จะพูดแทน โดยที่แบบว่าอ่ะอาจารย์ไปถามมันเองดิอะไรเงี้ยไปถามมันเองดิเออ
อุ๊ย ฉันว่าฉันตอบข้อสามดูเป็นฉันสุด แบบโกหกว่าเออไม่รู้เหมือนกันครับอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็หวังว่าให้ใครสักคนเนี่ยพูดเรื่องนี้ดีกว่าเนาะ
อืม อืม อืม
อุชิเป็นคนอย่างเงี้ย <laughs> อุชิเป็นคนไม่กล้าเท่าไหร่ในเรื่องแบบคุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ อา
ต่อไปเป็น
ข้อนี้ถามว่า
อืม
Which of the following would you most like to study ก็คือวิชาไหนที่ เราอยากจะเรียนมากที่สุดนะครับ
อ่า
Merpeople ก็คือเหมือนแบบว่าเป็น
เผ่าเงือก
ครึ่งคนครึ่งปลาชาวเงือกใช
อ่าชาวเงือก่นะที่โผล่ในภาคที่ถ้วยอัคนีเปล่า
เวกขณี
อ่า
ใช่ที่มันร้อง
โอเค เอาใหม่ดิร้องใหม่ดิ โอเคต่อไปเซนทอลนะครับ
Centaur Centaur ก็เป็นครึ่งคนครึ่งม้า
อ่า yeah
Yeah Werewolf
werewolves
Werewolf ก็คือมนุษย์หมาป่านั่นเอง
ใช่ครับ
อย่างที่
โอ้แวมไพร์
ใช่
รู้แต่ว่าแวมไพร์ยังไม่เคยเห็นเลยนะใน harrypotter
อืม
แบบยังไม่ปรากฏตัวแบบ
ใช่ๆ
แบบจะๆในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับอุชิไม่ได้ตามพวกนิยายนะอุชิตามภาพยนตร์นะครับ
อืมๆๆ
อันนี้ Goblins
Goblins
กอบลินเคยมีประวัติศาสตร์อยู่ในพ่อมดนี่ที่แบบมีสงครามกับกอบลินครั้งใหญ่ด้วยเนาะฮอกวอตส์
อ่า
อย่าลืมนะครับในเกมฮอกวอตส์นะครับจะกล่าวถึงประวัติศาสตร์ในยุคนั้นครับที่กอบลิน ต่อสู้กับฮอกวอตส์นะครับอย่าลืมนะเกมฮอกวอตส์นะครับเออ อันนี้จะเป็น Trolls ยักษ์ที่โผล่ในภาคแรกที่มาเข้าห้องน้ำหญิงนะครับที่เจอเฮอร์ไมโอนี่
Trolls น้ำหญิง
นะครับ Ghost
ผีวิญญาณ
Ghost ฉันว่าไม่ต้องเรียนก็ได้นะเพราะว่ามันโผล่มาทั่วอยู่แล้วก็ถามเขาไปเลยก็ได้
จริง
<laughs> ฉันว่านะเออไอเรื่องที่น่าสนใจก็จะมี สำหรับอุชินะมีแวมไพร์ werewolf เซนทอร์ส่วนชาวเงือก ไม่ค่อยเท่าไหร่
<chuckles>
แต่ว่าโดยรวมทั่วไปแล้วอะ แวมไพร์กับ werewolf ก็น่าจะเหมือนแบบพวกประวัติศาสตร์แบบพวกที่เขาเล่าๆกันมาเนาะ อุชิคิดว่านะอุชิเลือกเซนทอร์ดีกว่านะครับ
อืม อืม
อืม ต่อไป
เขาบอกว่า four goblets are placed before you
อย่า
which would you choose to drink ก็คือมันจะมีถ้วยสี่ถ้วยวางอยู่ข้างหน้า
อืม
คุณจะเลือกดื่มถ้วยไหน
อ่า
อ่า
อันแรกนะครับก็เป็น The Smooth ที่ อะไร Richly เหรอ
Risley
Richly Purple Drink that give off a delicious smell of chocolate and plums ปะ
Purple Drink ก็คือเป็นถ้วยที่ นุ่ม
อืม
อ่า ใหญ่แล้วก็แบบว่าเต็มไปด้วยน้ำสีม่วงที่ให้กลิ่นช็อกโกแลตกับลูกพลัม อา
ช็อกโกแลตกับลูกพลัม
Yeah
เหมือนประมาณช็อกโกแลตฟองดูอะไรอย่างงี้ป่ะ
อาอันนี้
ต่อไปนะครับอืม
The mysterious black liquid that gleams like ink and gives off fume that make you see strange visions ก็คือจะเป็นของเหลวสีดำเหมือนน้ำหมึกเลย
อืม
แล้วก็จะมีแบบมีควันสีดำๆพุ่งออกมา ให้ความรู้สึกที่แบบ
อ่า
แปลกประหลาดอะไรเงี้ย
เขาแต่เขาไม่ได้บอกรสชาติใช่ไหม
ใช่ไม่ได้บอกรสชาติ
โอเค
เขาบอกว่าไอ้ make you see strange vision ก็จะแบบมองเห็นสิ่งประหลาดอะไรอย่างงี้
อ่า น้ำเมา
อืม น้ำเมา
<laughs> เอาต่อไปครับ The foaming floating silvery liquid that sparkles as toast containing ground diamonds
ก็คือเขาเป็นแบบเครื่องดื่มที่มีฟองนุ่มๆสีเงินนะครับแวววาวแวววาวเหมือนกับว่ามีเพชร
อืม นะ
อา
ครับ
ไปต่อ
<laughs> ครับง่ายมากเลยอันนี้ <laughs> โอ้
อ๋อ
โหอันนี้มันดูส่องสว่างเกิน อ่าอันนี้โบอ่านครับมันโบอ่าน
The golden liquid so bright that it hurt the eye
อ่า <laughs> ที่อะไร
and which makes sunspot dance all around the room ก็คือเป็นเครื่องดื่มเป็นของเหลวสีทองที่ส่องสว่างแบบแวววาวแบบทำร้ายดวงตาเราแบบแสบตามากแล้วจะทำให้แบบว่าเหมือนกับมีสปอตไลท์เออส่องมา
เป็นโยชิโยชิเลือกที่รสชาติว่ะไอแปลกๆอันเนี้ยคือมันดูเหมือน อืมผู้เสพความตายมากินกันอะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็ทำดูเป็นฟองน้ำแฟบอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
ใส่ dark ใส่ dark <laughs>
อัน
ดื่มแฟบกันเลยทีเดียว
อันนี้พอกว่าจะไปคว้าแก้วคือตาบอดแล้วปะ เอาเลือกเลือกเลือก basic เนาะชีเป็นคนเลือก
ใส่แว่นดำ ใส่แว่นดำ
basic นะครับ
อ่า
อะไรอ่ะ
อ๋อโอเค A troll has gone berserk in the headmaster study at Hogwarts. It is about to smash, crush, and tear several irreplaceable items and treasures.
อืม
In which order would you rescue this object from the Troll Club if you could? ก็คือมี troll อ่ะเข้ามาในห้องเรียนในฮอกวอตส์ทีเนี้ย troll ก็จะเริ่มแบบทำลายข้าวของฉีกทุกอย่างเป็นชิ้นๆที่แบบว่าสิ่งของที่ไม่สามารถทดแทนมาได้แล้วก็พวกสมบัติอะไรเงี้ยเราจะช่วยไม่ไม่ใช่ช่วยสิเราจะกับว่าอ่าเขาเรียกว่าไงอะเก็บสิ่งของไหนมาก่อนให้ปลอดภัย
อ่า
ให้เรียงกันอะไรเงี้ย
โอเค
เออใช่
อะไรอ่ะอันนี้ A nearly perfected
อันนี้ อันนี้
girl for Dragon Pox
อันนี้มองไม่เห็นนะ
อันนี้มองไม่เห็นเหรอ
อ่ะมาละ A nearly perfect cure for dragon pox
อ่า
ก็คือเป็นเหมือนกับว่ายารักษา
อืม
เป็นเกือบที่จะสำเร็จแล้วเป็นเกือบเกือบ perfect อะยารักษาเกือบ perfect สำหรับโรคฝีมังกร
ปีมังกร
Dragon Pox ก็คือฝีมังกร
อ่าแล้วมันบอกว่า select a position for the curl อ๋อเหมือนให้เลือกว่า
อ่า เหมือนให้เลือกว่าอันเนี้ยเราจะใช่เราจะเก็บอันไหนเก็บเก็บเป็นลำดับที่เท่าไหร่
ลำดับใช่ไหม ฉัน อุชิว่านะ
ให้เรียงลำดับความสำคัญอะไรเงี้ย
อุชิว่านะฝีมังกรนะมันไม่ได้เป็นกันง่ายๆหรอก มันแบบ
เออ
มันเป็นวิชาที่ เป็นน่าจะเป็นวิชาในพวกของสัตว์วิเศษแล้วมันน่าจะเป็นสัตว์วิเศษที่เป็นขั้นสุดท้ายจริงๆอ่ะถึงจะไปเจอได้ อุชิคิดว่านะ น่าจะอันที่สามละกัน
อืม
ต่อไปเป็น Student Record Going Back 1,000 years
ก็คือเป็นบันทึกนักเรียนย้อนไป 1,000 ปี
<coughs> โห
ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นบันทึกอะไรนะเหมือนแบบ
ไม่คือ
บันทึกรายชื่อนักเรียนหรือเปล่า
อุชิก็อยากรู้ว่า มันสามารถย้ายได้ไหม <laughs> ว่าสมมติว่าเลือกไปแล้วมันสามารถย้ายได้ไหมแต่ว่าอันที่สองละกันดูไม่ค่อยเท่าไหร่ ต่อไปเป็นmysterious handwritten book full of strange runes โอ้อันนี้ต้องอันดับหนึ่งอยู่แล้วอุชิว่า
ก็คือ เป็น หนังสือแปลกประหลาดที่เป็นลายมือเขียนเกี่ยวกับรูนแปลก
อุชิคิดว่านะอันแรกอันเนี้ยควรเป็นอันนี้แล้วก็
ๆอืม
หนังสือพวกหนังสือจดบันทึกอ่ะ
เนี่ยกด reorder item ได้นะแบบ
อ่า
เรียงใหม่อะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบเราไม่เราต้องการจะเรียงใหม่
อุชิว่าอันเรียนอย่างนี้โอเคละเพราะว่าไอ้ฝีมังกรมันเป็นยากเพราะว่าเราไม่ได้แบบเรามันต้องเลือกวิชาเลือกถึงจะเจอมังกรอ่ะอุชิว่านะ
อืม
แล้วก็อันที่สองเนี่ยบันทึก 1,000 ปีของฮอกวอตส์เนี่ย อืมโอชิต้องรู้รายละเอียดก่อนว่ามันต้อง มันบันทึกแค่นักเรียนหรือเปล่าเหมือนหนังสือรุ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเกิดหนังสือรุ่นมันก็มันไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้น ส่วนรูนแปลกๆเนี่ยเราอาจจะได้ศึกษาแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆจากรูนตัวนี้ก็ได้อุชิคิดว่าเอารูนน่าจะดีกว่า
อืม
โอเคกด confirm order เลย
อืม
ฮะ
โอเค
อ่ะคำถามต่อไปมันแค่นี้เองเหรอ
ซ้ายหรือขวา
อ่าซ้ายแล้วกันเพราะว่าชอบสีเหลือง
ฮะ
<laughs>
The Sorting Hat is ready to make its decision ก็คือหมวกคัดสรรเริ่มจะเลือกแล้วนะ
อืม
เรากำลังตัดสินใจอืม
อ่า หุยลุ้นน่ะ
อื
คิดว่าไอโบคิดว่าที่ยูชิตอบมายูชิได้น่าจะอยู่บ้านไหน
ม อืม อาจจะเป็น อ่ากริฟฟินดอร์ก็ได้
เฮ้ย
อา อาจจะเป็นกริฟฟินดอร์ก็ได
อ่าถ้าเกิดว่าไอโบถูกก็อย่าลืมนะครับ
้
สาธุ99นะทุกคน
<laughs>
โอเคไป
Let's go
let's go เน็ต
หุยหุยหุยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ยัง ยัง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 
มองไม่เห็น
เน็ตติดกากอยู่เน็ตกากอยู่ทุกคน
ดึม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 
เฮ้ย ถามจริง
หุย เรเวนคลอ
พ่อเหรอวะ
เออ
เอาเอาล่ะ
Welcome to Ravenclaw
Yeah welcome to Ravenclaw นะครับ
อืม
เอาว่าอุชิอยู่ Ravenclaw เฉยเลย ทำไมวะอุชิดูฉลาดขนาดนั้นเลยเหรออุชิไม่ได้ดูฉลาดขนาดนั้นนะ
เด็กบ้านสีน้ำเงิน
อะไรวะไม่เข้าใจ
หมวกคัดสรรนายต้องมีปัญหาแน่ๆ
นั่นน่ะสิไม่เอาเรเวนคลอไม่เอาเรเวนคลอแบบ harrypotter ได้ปะ
<laughs>
แบบไม่เอาซิลิเทลีนไม่เอาซิลิเทลีน <laughs> นะครับในเรเวนคลอก็จะบอกว่า you เห็นไหมโบเห็นปะ
เห็น
you อะไรนะพาวเบอรี่เหรอ no that
You probably know that
same อืม
some of Ravenclaw's most renowned
อืม
members include Gilderoy Lockhart and Luna Lovegood.
อืม
But did you know Ravenclaw's Grey Lady
อืม
is the least talkative Hogwarts house ghost, or that Ravenclaw's common room boasts the most stunning views of the castle grounds
อืม
ก็คือเขาบอกว่า อ่า Ravenclaw เนี่ยเป็น จะว่าไงดีอะ renowned member
เหมือนเป็นเหมือนสมาชิกในบ้านเรเวนคลอปะอืมที่มีชื่อเสียงก็คือกิเตอรอยล็อกฮาร์กับลูน่าเลิฟกูดนะครับ
มีชื่อเสียง เป็น คือ อา อา
ซึ่งอุชิชอบลูน่าเลิฟกูดนะอุชิเป็น
อืมๆๆๆๆ
ในลูน่าเลิฟกูดเป็นตัวละครที่ชอบที่สุดในบรรดาตัวละครสมทบของอุชินะครับ
อืม
อืม ส่วนกีเดลอยล็อค็ฮาร์นี่คือไอพ่อมดจอมลวงโลกปะ
แล้วก เอ๊ะ
ที่เขียนหนังสือแล้วอันนั้นไง เขียนหนังสือแล้วแกล้งเป็นอาจารย์ที่สอนศาสตร์ป้องกันตัว
อ๋อ
อืมอืม
อ้อๆจำได้จำได้จำได้แล้วจำได้แล้ว
ใช่แล้วก็จะมีโชแชงนะครับอีกคนหนึ่ง
โชแชง
ใช่
เขาบอกว่าสตรีสีเงินเนี่ยเป็นผีที่พูดน้อยที่สุดในฮอกวอตส์นะครับแล้วก็
อืม
ห้องทั่วห้องเขาเรียกว่า Common Room อะเป็นห้อง ห้องของ Ravenclaw อะจะมีวิวที่สวยที่สุด
จริงเหรอ
อา
อยากเห็นเลย แต่ซีจำได้ว่าของ พัฟเฟิลพัฟเนี่ยจะเป็นเหมือนห้องที่เป็นเหมือนห้องที่เป็นอาคารใบพัดป้าอะไรอย่างเงี้ย อืมเป็นห้องใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม
แบบมีโทนอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยเออ อ่ะต่อไปนะครับ The อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอะโบ อ่านไม่ออก
The Sorting Hat has spoken and you're not alone เขาบอกว่าหมวกคัดสรรเนี่ย
อ่า
ได้บอกว่าเธอไม่ได้เหงานะมี 8,052 คนเนี่ยอยู่เรเว้นคลอ
โอ ฉันว่าอยู่กริฟฟินดอร์สักล้านคน <laughs> ในวันนี้เหรอ
วันนี้ ในวันนี้ อืม ใช่
เพราะว่าฉันมีเพื่อนตั้ง8,052คน
เอ
ในวันนี้นะ
อ
แล้วนี่ก็คือเป็นตัวละครอ๋อศาสตราจารย์ฟลิตวิกก็อยู่ด้วยเนี่ยกิเดลล็อกฮาร์ด
อืม
อ้าวทำไมโชแชงไม่อยู่เหรอ
Luna Lovegood
อืม
Gilderoy Lockhart แล้วก็ Filius Flitwick
ฟริส วิกนะครับนี่ครับเห็นไหมที่อุชิบอกว่าเป็นคนแคระเนาะ อ่า Congratulations อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคำขอบคุณของ
อืม
J.K. Rowling นะครับ อ๋ออันนี้ Oh yes in with all Ravenclaw if you are ready my warehouse of wit and learning will always find their kind นะฮะ โอเค ก็ ที่จริงมันก็เสร็จแล้วเนาะแต่ว่ามันจะมี
อา
ให้ทำแบบสอบถามอีกสองอย่างนะครับซึ่งจะมีไม้กระทาแล้วก็อะไรอ่ะเป็นเหมือนสัตว์ผู้พิทักษ์เหรอ
อืม อา
ไหนไหนลองกดเข้าไปดูหน่อยสิ อุ๊ยอ่าอันนี้เหมือนจะเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์นะครับดูแล้วน่าจะเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ มีให้บอกใส่เฮดโฟนด้วยอุ๊ยมีเสียงมีเสียง อ่า โอเคนะครับ อุชิคิดว่า อันนี้ไว้มาอัดคลิปหน้ากันดีกว่านะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับศาสตราจารย์สอนภาษามักเกิลนะครับไอโบเครดิตนะ
อา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไอโบอาจจะมีทำคลิปบ้านของตัวเองนะครับจะได้เรียกว่าไอโบถูกมาจากบ้านไหนนะครับ
โอเคเลย
โอเคก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอขอบคุณ ไอโบนะครับที่มาเป็นล่ามนะครับแปลภาษามักเกิลในโอชินะครับ
อา ถ้าแปลผิดพลาดอะไรยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ
อืมโหผิดคาดมากเลยอยู่เรเวนคอร์แต่ก็ไม่ได้ผิดคาดเท่าไหร่เพราะว่าทำแบบสอบถามใน เว็บต่างๆก็อยู่เรเวนคอร์เยอะเหมือนกัน ทำไมวะ งงตัวเองดังนั้นก็ลาก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับเย
เจอกัน้
เจอกันวู้ฮู้
<laughs>